ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับสหายสายช่างนะครับสหายสายสร้างนะครับมาเลยนะครับผม นะครับ เขตนี้นะครับเป็นของรถ เวฟ110i นะครับผม เวฟ110i อันนี้ลูกค้านะครับนำมาให้ประกอบนะครับ หน้าตาอันนี้ลูกค้าสั่งมาให้ประกอบนะครับครับผม หน้าตาก็จะแบบนี้นะครับ นะครับ ในการประกอบนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็ค นะครับตรงเสื้อนะครับ และก็ชุดลูกสูบตรงนี้เห็นไหมครับนะครับ ในกรณีนี้ ในจุดที่พี่น้องจะสังเกตได้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ หันลงไปที่ นะครับ ท่อไอเสียนะครับ ลงไปที่ไอเสียนะครับตรงนี้วาล์วเล็กไอเสียนะครับ ตรงนี้จะหันขึ้นข้างบน นะครับ เป็นวาล์วตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วไอดีนะครับจะใหญ่กว่าไอเสียนะครับ นะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก็วิธีประกอบวิธีใส่แหวน ก็ มาดูกัน เดี๋ยวตอนนี้เรามาเช็คชุดนี้ก่อนนะครับ เช็คแหวนกับชุด สูบก่อนนะครับ ชุดเสื้อก่อนนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คกันเลยนะครับ แล้วค่อยไป ใส่แหวนนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ สั่งมาเองนะครับ ก็มาดูแหวนนะผมจะใส่ให้ดูนะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวลูกดัน นิดนึงนะครับวิธีนะ หัวลูกดันขึ้นมานะครับกดให้ชิด กดลงไปให้ชิดนะครับ ให้ชิดหัวลูกสูบนะครับ ในการสังเกตนะครับก็เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถอดหัวลูกออกนะครับ อ้าวจะได้แล้วพี่น้อง คือพอออกแล้วพี่น้อง นะครับ ก็โอเคนะครับอยู่ที่ประมาณ1มิลนะครับ1มิลก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ไม่มีแสงแลบนะ ใช้ได้ นะครับ ก็ดูกันแค่นี้นะครับเขาก็คงตรวจสอบมากันแล้ว นะครับ จากทางร้านนะครับก็จะตรวจสอบมาแล้วเราก็จะผ่านตรงจุดนี้ไปนะครับ ก็พอได้เลยแหละครับ ต่อไปก็จะทำการตรวจเช็คตรงนี้นะครับบางทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าค่ายไหนนะครับ จะทำมายังไงผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาตรวจเช็คฝั่งไหนไอดี ฝั่งไหนไอเสียนะครับ ก็วัดกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะห่างกัน วัดนะครับจะห่างกันอยู่ ประมาณ1มิลนะครับผม ตรงนี้ได้ 30.6 นะครับ 30.6 นะครับ เนี่ยอันนี้ 31 นะครับ สำหรับการใส่ นะครับก็ แยกออกเลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นแหวนบางแหวนบางก็จะอยู่คู่กันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเงาเงาเนี่ยนะครับ จะเป็นแหวนตัว ที่1นะครับตัวดำตัวที่2นะครับผม เห็นไหมครับพี่น้องครับ ก็เริ่มใส่กันเลยนะครับ แหวนตัวนี้นะครับแหวนลานใส่ตรงนี้นะครับ แหวนตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ร่องนี้ร่องที่1นะครับ ร่องที่1นะครับเราจะใส่ไปตรงนี้ ครับใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราใส่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผมใส่เข้าไปตรงนี้นะ เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ ต่อไป ตรงนี้ ผมก็จะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแหวนตัวนี้นะครับผมก็จะจัดขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ห่างกันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยนิดนึง นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับตัวดำๆเห็นมั้ยเนาะ เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปเลย เพื่อนเห็นไหมครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะ นี่ครับตัวสุดท้ายนะครับชุดนี้นะครับ จะมี ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือตรงนี้นะตัวหนังสือตรงนี้ เห็นนะ ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับก็จะหันขึ้นด้านบนนะครับ นี่ฮะก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ก็โอ้บ่ถนัดพี่น้อง ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ จุดบนนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวแรกของผมนะครับ ตัวแรกอยู่ตรงนี้ตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้1 2ก็ไล่ลงมาชุดนี้ผมก็จะใส่ ตัวนี้อยู่มุมนี้ ตัวนี้อยู่มุมนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่ถัดกันมาอีกนิดนึงนะครับผม ชุดนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ เป็นฝั่ง โซลาวนะครับ จะอยู่ฝั่งขวาของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะฉะนั้น วาล์วก็ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆก็จับคว่ำลงมาอย่างนี้นะครับ จับคว่ำลงไปเลยนะครับ เมื่อกี้เราหมุนยังไงก็หมุนไปอย่างนั้นนะครับ หมุนมาอย่างนี้นะครับผม ก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขออนุญาตหยิบ น้ำมันนะครับ ก็จะทำการชะโลมนะครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปอย่างนี้นะ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลย เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับผม พี่น้องดูนะครับ เห็นไหมครับ ชัดๆนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ คว่ำลงไปอย่างนี้นะ นะครับ ก็จะ คาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ก็ใช้มือกด ตรงแหวนนะครับ ก็กดลงไปได้เลยนะครับ ตรงไหนโผล่แล้วก็เอานิ้วจิ้มนะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราถอดออกมาแบบนี้แล้ว ก็ขออนุญาตนะครับ ผมสะดวกแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เคลื่อนตัวได้นะ ให้สลักเคลื่อนตัวได้นะครับผม ชุดแหวนก็จะให้ตัวได้นะครับ ถึงเราประกอบไป การทำงานแหวนก็จะให้ตัวได้แบบนี้นะครับผม ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอแค่เรา ใส่ ไม่ให้ตรงกันนะครับ ไม่ให้แหวนตรงกันแบบนี้นะครับไม่ให้แหวนมาตรงกันอย่างนี้เนาะ ก็สลับมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ได้นะครับผม ไม่ให้ร่องแหวนตรงกันนะครับ คลิปนี้ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ใส่แหวนนะครับ วิธีเช็คปากแหวน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมก็จะทำการประกอบนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ